ไม่นุ่ม อร่อย ขอโทษ sorry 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 อร่อยไหม อร่อย วันนี้หอยโหยหิวนะฮะมาลำลึกถิ่นเก่าฮะแถวจุฬาลงกรณ์นะฮะวันนี้ก็คือเรามาแถวสเตเดียมวันนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นเส้นสตรีทฟู้ดซึ่งกำลังมาแรงเหลือเกินและไม่รู้ว่าวันนี้จะจะเป็นตัวตึงหรือเปล่าหรือตัวแตกก็ไม่รู้เพราะว่ามันจะมีหลายร้านมากๆนะฮะที่เป็นสตรีทฟู้ดและร้านแรกนี่ผมบอกได้เลยว่าได้มิชลินเนี่ยสี่ปีมาแล้วซอยสี่ปีซ้อนเลยเราไปดูกันว่าอร่อยขนาดไหนนะเดินวันนี้เดินตลอดเส้นนี้เลยนะฮะบรรทัดทองครับไป เดินมาแป๊บเดียวเท่านั้นครับ นี่ ตั้งซุยเฮงโภชนาครับ เจ้าของร้านนะคุณเหมียวนะฮะบอกได้เลยว่า อายุน่าไม่เกินยี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดแล้ววันนี้ก็เป็นเป็นเป็นรุ่นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว รุ่นที่สองทำไมร้านนี้ถึงได้มิชลินมากมายขนาดนี้
รสชาติความ บรรยากาศราคาความเป็นกันเองหลายอย่างพี่
อืม แล้วที่ได้มิชลินหลายปีแบบว่าเวลาเขามาตรวจอ่ะ
อันนี้บอกไม่ได้หรอกพี่เขาก็มาในแบบลูกค้าอีกแหละ
อ่า
เราว้าลูกค้าคนอื่นแบบไหนเราบริการแบบไหนทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันไม่เชื่อเดี๋ยวจัดให้ลอง
อ่า อ่า ไม่เชื่อ
ใช่
ต้องบอกไม่เชื่อก่อนครับเดี๋ยวลองลองเมนูที่เขาบอกว่าเขาสุดมิชลินห้าปีซ้อนจัดมาให้ผมครับหอยโหยหิวฮะ
โอเค
นี่แหละครับ ที่เจ๊เหมียวตั้งซุยเฮงโภชนาเขาบอกว่าที่สุดของร้านนี้ถ้าอย่างนั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะฮะมันก็ต้องเป็นเนื้อเป็ดซึ่งผมเนี่ย request ไว้เลยว่าอันเนี้ย ต้องผมชอบกินหน้าอก เพราะฉะนั้นจัดไปเลยฮะ อกเป็ดของเขาไม่ต้องจิ้มนวลเป็นอกที่ดีมากๆแล้วก็ เนื้อเหนียวนิดๆนะฮะนุ่มๆหน่อยๆเฮ้ยอร่อยมากเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดอย่างเดียวก็อร่อยมาก accessory แล้วกันไส้แก้ว คือไม่จิ้มดีกว่าไม่จิ้มดีกว่าสำหรับผมนะ ขออีกที ไม่ได้อะน้อยไม่ได้อะ อ่ากรอบกรึบกรึบ ต่อไปอันนี้คือหม้อดินนะฮะซึ่งรวมโอ้โหน่ากินมากอันนี้น่ากินมากข้อเคอตีนเตินมาหมดเลยครับโหอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ว่ะผมว่า โอ้โหดูดิ ดูดิ โอ้โห เยี่ยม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 ต่อไปอันนี้ที่พี่ต่อยไตรภพเหมาไปวันที่ไปออกครัวคุณต่อยปากเป็ดนะนี่ฮะกินที่ถูกเอาแหลมแหลมเข้าฮะถ้าใครมากินที่ร้านนี้ต้องเอาแหลมแหลมเข้านะจ๊ะ เปื่อยมันจะกรึบกรึบและคราวนี้ผมจะจบด้วยอันนี้ฮะเส้นที่เขาบอกว่ามันเป็นบะหมี่เส้นใหญ่เขาเรียกว่าบะหมี่ป๊อกนี่นะฮะเป็นเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น original ของตั้งซุยเฮงเลยนะฮะบะหมี่ป๊อกฮะ นี่นี่ ไม่เคยกินบะหมี่แบบนี้ อร่อย ขอโทษ sorry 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 อร่อยไหม อร่อย อร่อยอร่อยอร่อย มีส่วนร่วมเล็กน้อย ถ้ามาแถวบรรทัดทองเนี่ยต้องมาเลยถ้าคนชอบสไตล์เป็ดแบบนี้นะฮะเปิดทุกวันมาได้เลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงแต่วันหยุดของเขาก็คือแปลกครับผมผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันหยุดอาทิตย์ที่สามของเดือนคือจันทร์อังคารพุธหยุดแค่นี้มานอกนั้นมาได้เลยนะฮะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงทุ่มครึ่ง จริงเหรอ
ถ้าอาหารหมดก็คือปิด
ถ้าอาหารหมดก็ปิดฮะถ้ามาถ้ามาก็ควรจะมารีบๆมานะฮะ สิบเอ็ดโมงอร่อยมากๆนะฮะเอาละครับและวันนี้ไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับมิชลินห้าปีซ้อนครับ ส่งยังแกร็บแซบยังบ่อยส่งยังแกร็บนะแต่ส่งบ่อยบ่อยส่งยังแกร็บ นะฮะโชคดีนะจ๊ะ ส่งยังแกร็บแซบยังบ่อยเออเดี๋ยวก็โดนเขาแล้วนะโอ้ยกินนะวันหนึ่งอะกินไม่ไหวหรอกนะ มาแล้วแล้วนี่ นี่ก็คือร้านร้านในดวงใจ ร้านในดวงใจคือตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะแต่นี่คือร้านข้าวต้มมหาอร่อย เจ๊เกียง นี่ไง นี่ไงและนี่คือหอยลายผัดน้ำพริกเผาสี่อย่างที่ผมรับประทานก็คือมีนี่ฮะหมูสับต้มบ๊วยสตอผัดกุ้งและนี่ฮะหอยแครงลวกอันนี้อาจจะไม่ไม่เห็นว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนแต่ต้องยอมรับว่านี่ถ้าอยู่บนมือผมแล้วนี่ก็คือใหญ่มากนี่นี่ผมชึบนี่เลยนี่ นี่ หอยแครงสดมาก มันคือกรุบกรุบกรุบแล้วต้องตามด้วยน้ำซุปฮะนี่คือ นี่ นี่ฮะมีบ๊วย รสชาติมันจะแบบเหมือนต้มจืดแต่ว่ามัน รสชาติบ๊วยอ่ะ โอ้อร่อยมาก อืมแล้วต่อไป นี่ฮะสตอผัดกุ้งครับกุ้งเด้งเด้ง กุ้งเด้งเด้งสตอเน้นเน้น กุ้งมันเด้งสตอรสชาติดีมากเอาล่ะ มาถึงหอยลาย ผัดน้ำพริกเผา อ่า อร่อย ดังมากไม่ได้ อร่อย โอ้โหอร่อยมาก เฮ้ยอร่อยจริง อร่อยมาก และนี่คือร้านเจ๊เกียงที่ผมบอกได้เลยว่าร้านข้าวต้มที่มีกับแบบหลากหลายมากๆแล้วก็มีวัตถุดิบที่ดีมากอย่างหอยอย่างกุ้งอย่างโอ้โหทุกๆอย่างตรงนี้คือวัตถุดิบที่ดีและอร่อยมากๆเลยนี่คือร้านข้าวต้มที่สุดๆในบรรทัดทองครับและต่อไปสุดท้ายฮะของคาวมาแล้วสองต้องตบด้วยของหวานหนึ่งครับกับหอยโหยหิว โอ๊ยมาแล้วถึงแล้ว จุฬาลงกรณ์ซอยสิบสองนะครับและนี่คือที่ตั้งของถ้วยถังไอติมร้านขนมหวานที่เด็กจุฬาต้องมานะฮะที่ถนนบรรทัดทองวัยรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่หรือวัยทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมาร้านนี้ที่ถนนบรรทัดทองก็คือถ้วยถังไอติมแล้วไอติมของเขานะฮะมันคือเขาทำมาจากบางอันทำมาจากถั่วตัดอะรู้สึกอย่างนั้นนะเท่าที่เคยได้ยินมานะฮะและวันนี้ผมจะต้องมาลองให้ได้เป็นร้านสุดท้ายที่จะตบตูดเขาเรียกตบตูดตบตูดหอยด้วยขนมหวานมาแล้วครับนี่คือเมนู
มังซี่โส
มังสีโส
ซื้อกี่เหล่าก๋าย
ซื้อกี่เหล่าไก่
หวังสีสี
วังสีสี
ไล่ปี้เอ๋งเอ๋ง
ไล่ปีเองจะบ้าเหรอนี่คือมันโถไอศครีมถั่วตัดครับแล้วก็อันนี้มันโถเก่าลัดครับอ่ะกินอันนี้ก่อนละกันนะจ๊ะกินไอศครีมเข้าไปก่อนดิครับแค่กินไอศครีมเข้าไปก็พูดได้คำเดียวว่ามังสีโสมเอาเอาตัวนี้ผมว่าตัวอร่อยผมว่ากินอย่างนี้ไม่รู้อืมมันมันนมมันนุ่มอ่ะแล้วกินผสมกับมันโถบอกตรงนะอร่อยขอโทษครับขอโทษนะทำเป็นไม่สนทำเป็นไม่สนทำเป็นไม่สนผมรู้ว่าคุณอยากฟังผมอยู่เก่ารัดนะเก่ารัด ไม่รู้จะบอกว่าอะไรอ่ะมัน มันอร่อยไปเลยอ่ะ ทำไมถึงคนต่อคิวทำไมถึงคนเยอะรู้ละ เขาเป็นเอกลักษณ์ในเนื้อไอศกรีมของเขา กินของหวานเนี่ยกินชามันจะเข้ากันนี่นี่คือชาดำ ชาดาดาดำ ชาดำ ชาดำ ส้มจี๊ดครับอืมแม่ก็ชื่อสั้นๆเป็นชาดำส้มจี๊ดนี่แหละ จี๊ด <laughs> มันจี๊ดบอกเลยว่าจี๊ดคือมันเข้ากันมากกับการกินกินไอศครีมแล้วก็กินชาแล้วมันเป็นส้มจี๊ดด้วย มันเป็นส้มที่ไม่ได้ไม่ได้มันชื่อมันอะจี๊ดแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะมันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้เปรี้ยวแหลมอืมอร่อยมาก มีคนข้างๆโต๊ะผมบอกว่า สองอันนี้ไม่พอหรอกครับต้องมีแบบพุดดิ้งเว้ย ถ้าอย่างนั้นเอาพุดดิ้งอีก และนี่คือเมนูเด็ดอีกอันหนึ่งมันคือพุดดิ้ง ไอติมไมโลโรงเรียนไอ้กล้วยเนี่ยโรยด้วยถั่วตัดอันนี้คือพุดดิ้งอันนี้คือไมโลโรงเรียน ถ้าอย่างนั้นเรากิน ไมโล <laughs> อยากจะรู้นะฮะว่า ไอไอติมไมโลโรงเรียนมันรสชาติเหมือนอย่างที่เราเคยกินไมโลหรือเปล่า เฮ้ย มันเหมือนตอนที่เราอยู่มัธยมอ่ะแล้วเขาแจกไมโลโรงเรียนอ่ะนี่ เซตนี้ เรียกว่า gift voucher เลย มาทั้งพุดดิ้ง กล้วยโรยด้วยถั่วตัดและไอติมไมโลโรงเรียนนะ ร้านนี้นะฮะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาบ่ายสามจนถึงห้าทุ่มห้าทุ่มปิดนะฮะเที่ยงคืนมาจะไม่เจอร้านนี้แล้วบรรยากาศบอกได้เลยว่ามันมันจีนเลโทรอ่ะมันเหมาะสำหรับวัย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 เรา วัย วัยทุกเค บอกได้เลยว่าประทับใจมากแล้วก็จุกจุกมากๆเต็มคาราเบลมากๆเลยนะฮะและวันนี้ เดินเยอะจริงๆแต่มีหลายๆคน inbox กันเข้ามาเห็นไหมฮะ inbox กันเข้ามาเต็มเลยนะฮะว่าเอ๊ะทำไมพี่หอยอายุตั้งห้าสิบสามแล้วทำไมเฮ้ยทำไมได้ถึงมีแรงเดินมีข้อเข่าที่ดีมีบอกได้เลยว่าหนึ่งอย่างที่ผมทำก็คือนี่ฮะนี่อาบาโลนคอลลาเจนนะครับคอลลาเจนหอยเป๋าฮื้อนะครับที่ช่วยเรื่องข้อเข่าโดยตรงเพราะว่าในหอยเป๋าฮื้อนะครับมี undenature โครงสร้างของคอลลาเจน type ทูนะครับช่วยเสริมให้กระดูกข้อเข่าแข็งแรงมากๆเลยเสริมให้มีน้ำหล่อเลี้ยงกระดูกบริเวณข้อต่อข้อเข่าเนี่ยเพราะว่าไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อทำให้มีเสียงดังแบบ กรอบแกรบกรอบแกรบและทำให้เราเนี่ยปวดกระดูกข้อเข่ามากและส่งผลให้กระดูกของเรานี่เสื่อมนะครับวิลลี่บอกมากำชับผมบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อหกกระปุกนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะขนาด หนึ่งแสน มิลลิกรัมไปหาซื้อได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด Real Elixir นะครับมี ad ด้วยนะครับ Lazada Shopee ร้านวัตสันร้านบูธร้านขายยาโลตัสร้านขายยาเพียวบิ๊กซีนะครับและร้านขายยาทั่วไปเพราะผมเองเคยปวดข้อเข่ามาแล้วนะฮะแนะนำเลยทีเดียวนะครับรับรองว่าผมทำหอยโหยหิวอีกร้อยเทปเสียงเข่าของผมก็จะไม่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบครับอาบโรนคอลลาเจนครับ กรอบแกรบกรอบแกรบไม่มีฮะ และนี่คือถนนบรรทัดทองนะฮะที่มีหลากหลายสตรีทฟู้ดที่มามากมายน่ากลับมาอีกฮะน่ากลับมาอีกเพราะยังไงก็แล้วแต่ผมว่าต้องมาสักสองสามครั้งนะฮะถึงจะหมดหรืออาจจะไม่หมดก็ได้แล้วแต่ละร้านก็บอกได้เลยมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองของแต่ละร้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเป็ดร้านไอติมร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะถ้าใครอยากมามาง่ายๆฮะบรรทัดทองเดินได้ทั้งเส้นเลยนะครับปิดดึกด้วยปิดดึกด้วยแล้วคนก็มากินกันเยอะด้วยนะฮะ ถ้าชอบก็กด subscribe นะครับและ notification ด้วยสำหรับหอยโหยหิววันนี้บอกตรงๆว่า อร่อย